การสิ้นเปลืองน้ำมัน บอกโวลต์แบต อันนี้คือเข้าการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าการตั้งค่าให้ดู จอ TFT ปัจจุบันเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมไม่มีผลไม่เป็นลูกคุณหนูอยากเดินกระจูคนจนพาเธอออกทริปทุเรียนนนท์ไม่ชอบเด็กแถบเธอเด็กกับช่างกด
ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมสุดหล่อคนเดิม ภูมือระเบิดนะครับวันนี้เราจะพามารีวิวเป็น Vespa Sprint TFT นะครับ ก็ถ้าหลายคนอยู่พัทยาหรือว่าเป็นเพื่อนใน Facebook เป็นเพื่อนใน Instagram ผมนะครับ จะเห็นผมลงบ่อยๆนะจะเป็น Vespa Sprint TFT สีทอง ร้อย เอ็ม เค สีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพามารีวิวเบื้องต้นนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เด่นๆเลยก็เป็นสีรถทำใหม่ทั้งคันนะครับ สีเดิมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดู นะครับ แล้วเราก็ทำใหม่นะครับ สีนี้เป็นสีที่ผมผสมขึ้นมาเอง ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสีอะไรเฉดอะไรนะครับ ผมผสมขึ้นมาเองจะมีสีเทา ฟ้า ทอง แล้วก็บรอนซ์สามสีนะครับ ผสมกันออกมากลายเป็นสีนี้นะครับ ผมเลยตั้งชื่อเองว่าฟ้าบางแจ๊ะ ใครสนใจก็ไปบอกร้านสีว่าเอาสีฟ้าบางแจ๊ะนะครับ จะได้ประมาณนี้ ก็ให้ดูถ้านับทั้งหมดเลยนะครับ ก็อย่างแรกที่เราจะดูเลยก็เป็นพวกขอบคิ้วโครเมียม เพราะว่าถ้าเป็น Sprint TFT ที เอฟ ที สีทอง พวกเนี้ยมันจะเก็บดำมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ เพื่อความ clean ต่อไปเป็นมือเบรกมารู Factory นะครับ ก็ไฟเลี้ยวเลเวลสิบแท้ เจ็ดพันแปดร้อยบาท เพจหน้า เดิมปกติใส่โทนี่ แต่ไม่อยากแอคมันไม่สวย มันไม่เข้ากับรถ แล้วก็สติ๊กเกอร์ภูมือระเบิด Limited Edition นะครับ ขอบโครเมียมมีสองแผ่นในโลกนะครับ ผลิตมาเพื่อรถคันนี้ ต่อมานะครับ ข้างล่างก็จะเป็นล้อ เอ็ม เค Factory นะครับ รถอันนี้เรียวๆนะ รถขับมาไม่ได้ล้างเลย ล้อ เอ็ม เค Factory โมเดลอะไรไม่รู้อ่ะ โมเดลหนึ่งหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เขาเรียกว่าลาย ซี อี อ่ะ สีทองซิด ตัวนี้เบิกใหม่อยู่ประมาณเก้าเอ้ยสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ รัดด้วยยางไมตัสหน้าหลังสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ชุดหน้านี้ก็จะเป็น Stage Six ตรงรุ่น Vespa นะครับ ตัวนี้ประมาณถ้าจำไม่ผิดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ชุดปั๊มล่าง Stage Six แท้นะครับ สายเอินหัว เอช วาย บี ขาปั๊ม ซี เอ็น ซี ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่จบอยู่ประมาณหมื่นสอง จานหน้าอีกของ Z ตัวนี้จำไม่ได้ว่ากี่พันนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนขึ้นมานะครับ จะมีเป็นเบาะปาดนะครับ ปักมารุของสเปคร้านช่างตุ้มพัทยานะครับ จะประมาณนี้ ตัวนี้สับเดิมอยู่พันเก้าร้อยห้าสิบนะครับ เข้ามาสับที่ร้านได้ ก็จะมีเป็นพักเท้าคนซ้อนคาร์บอนนะครับ ถ้าเดี๋ยวผมจะจินตนาการให้ฟัง ตอนนี้รถมันยังไม่สมบูรณ์ แต่ถ้ารถมันสมบูรณ์เนี่ยแข้งตรงเนี้ยจะเป็น Airbrush นะครับ ลาย Stage Six สีน้ำเงิน แล้วก็โช้คหลังจะเป็น Stage Six ครอบหน้าจะเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ เอ่อประมาณนี้ไอ้พวกนี้ยังบอกราคาไม่ได้เพราะว่ายังไม่เห็นของเหมือนกันนะครับ ต่อมาจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนะครับ มันจะรวมมากับชุดหน้า ก็จะมีซ้ายขวาหน้าหลังสี่ดวง เจ็ดพันแปดร้อย ไฟท้ายเลเวลสิบแท้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ บังโคลนท้ายคาร์บอน ล้อหลังก็เหมือนล้อหน้านะครับ ท่อผ่าเปิด สเต็ปร้านช่างตุ้มนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราให้ฟังเสียง ตัวนี้สับเดิมอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ ที่ร้าน แต่ว่าต้องทักมาจองนิดนึง เพราะว่าคิวเยอะนะครับ หลวมจังวะ แล้วก็จะมีข้อใบพัดคาร์บอนนะครับ นัดเลทตัวหนึ่ง นะครับ นัดเลทหนึ่งตัวนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูความแตกต่างนะครับ ของตัว Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ TFT นะครับ ก็มันจะแตกต่างกันตรงจอนะครับ เรามาดูจอดิน้อง ถ้าเป็น Sprint ธรรมดาเป็นจอเข็มนะครับ ถ้าเป็น TFT ก็จะประมาณนี้ จะบอก max speed นะครับ ได้ บอก เอ จี วี นะครับ ก็คืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน บอกโวลต์แบต อันนี้คือเข้าการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าการตั้งค่าให้ดู จอ TFT ปัจจุบันเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งค่าได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลึกๆนะครับ เกี่ยวกับพวกจอก็ลองไปดูช่องอื่นเขารีวิวนะครับ วันนี้เราให้ดูแค่คร่าวๆ ก็นะครับ เลขไมล์นะ พันเจ็ดร้อย trip A trip เวลาใน trip A นะครับ trip B แล้วก็เวลาใน trip B ประมาณนี้ครับ ส่วน ไม่มีอะไรแล้วทุกคนเดี๋ยวถ้ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกัน แล้วก็เออ นี่มีสวิตช์ off run ถ้าถ้าเราดันปิดไปนะครับสตาร์ทไม่ได้ แต่ถ้าเราเปิด ตัวนี้เป็นท่อผ่าเปิดนะครับ สเต็ปไล่ข้าง สเต็ปลูกเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนไม่อยากจะ act เยอะเดี๋ยวเขาจะด่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รถคันนี้เออเดี๋ยวมีคนถามงบ ทุกคนอยากรู้ว่าคันนี้ทำไปเท่าไหร่ วันแรกนะครับ ออกมาศูนย์โล ตอนรถเป็นสีทองวันแรก มีเป็นชุดเกือบทั้งคันอะวันแรกสามหมื่นทุกคนลองบวกเอา วันที่สองแปดหมื่น วันที่สาม เก้าหมื่นห้าวันที่สี่สี่หมื่นแล้วก็ครั้งที่ห้าก็คือรอบนี้ทำสีนะครับ อีกสองหมื่นห้า ก็มีขยับของแต่งตามสีรถนิดหน่อย ก็สำหรับคนที่สนใจรถทรงพวกอย่างเงี้ย แบบตามในในช่องผมที่ลงไปนะครับ รถทรงทรงแว้นแว้นเวสป้าทรงเชงนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมรับจัดสภาพทำสีเคาะตัวถัง อะไรอีกอะรับทุกอย่างอะทำเครื่องทำอะไรทุกคนถ้าอยากได้รถแนวประมาณเนี้ย สไตล์พวกผมเนี่ยทักมาได้เลยรับ รับปั้นอะ ถ้าถ้ามีตังค์จัดให้ได้หมดอะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวลาไปก่อนเพราะว่าง่วงนอนละเพิ่งตื่นนั่นแหละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ แล้วก็คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปลงอาทิตย์ละครั้งนะครับพอดีติดผู้หญิง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กด spacebar มามาซิตาเธอกระพริบตาระวังสึนามิมา เธอมาพัทยาให้เธอมาคนเดียวบอกแฟนเธอไม่ต้องมาย้ำไว้แค่นี้หัวไม่มีผลไม่เป็นลูกคุณหนูอยากเดินกระจูคนจนพาเธอออกทริปทุเรียนนนท์เธอไม่ชอบเด็กแถบเธอเด็กกับฉันกดจำไว้ทั้งหัวหัวไม่มีผล